เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
สร้างภาพเก่งเลยเนาะครูโรงเรียน
จะปากเราจะว่าเป็นครู
เขาไม่รู้หรอก
เขาไม่รู้หรอก
สวัสดีค่ะ พบกับร้านลาบก้อยซอยห้า
ค่ะซอยจุค่ะแซ่บค่ะ
ร้านนี้มีเมนูพิเศษคือซอยจุเป็นคำ
โอมากาเสะประเทศไทยค่ะ
โอมากาเสะ
โอมากาเสะประเทศไทยค่ะ
ของผมเหมือนเดิม
อ่า จัดมาเลยค่ะ
ต้องใส่แบบนี้เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่เป็นโอมากาเสะอ่าเราต้องกินแบบนั้น
โอเคเดี๋ยวผมทำให้วางได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเตรียมเตรียมนี่ให้ เตรียมไอ้
น้ำลายน้ำลายไหลเลยเนี่ยมันต้องดับคาวก่อนไหมเนี่ย
จวดค่ะจวดค่ะจวดค่ะ
จวดเด้อค่ะ
จวดเลยค่ะหนึ่งคำค่ะ
ดับข้าวก่อนไหมดับข้าวก่อนดับข้าวก่อน
เออ
ป๊าบก็ให้
ป้าบ
เอ้ย
สุดยอด
ไล่เดียวนะ